อันนี้ก็เป็นหลวงปู่นะครับหลวงปู่วันดี เพิ่นที่ได้นำควายเผือกนะครับ ควายเผือกควายบ้านเฮานี่ล่ะเพิ่นมีจิตใจกุศลนะครับเพิ่นมาโปรดสัตว์
นี่
เพิ่นสิเอามาถวายวัดป่าวังน้ำ ควายตัวนี้หลวงปู่ ไป
เพิ่นว่าสอง
ถอนมาบ่ครับไทยถอนมาจากญาติโยมบ่
หมื่น เมื่อเพิ่นก็ซื้อคือว่าแล้วเนาะ
ครับ
หมื่นกว่าบาท
อ๋อ
ก็ถึงญาติโยมนั่นล่ะเพิ่นมาอยู่สี่คันรถอยู่
ครับ ครับ เป็นควายเป็นเป็นราคาหมื่นกว่าบาทเนาะ
ก็ วันที่นั่นว่าหันเพิ่นไปยกเสาเอกเสาขวัญเนี่ยอยู่กุฏิ
ครับ วันที่สามสิบ
มันบ่
ที่ผ่านมาครับ
เออต้องกับวันผ่านไหม
ครับ
เพิ่นก็ไปญี่ปุ่นอยู่
เพิ่นไปยกเสาเอกเสาโทเพิ่นไปเห็นมาเพิ่นก็เลยไปไทย
อยากเพิ่นอยากได้วันต่อไป
ถอนมาหลวงปู่เลยสิเอามาปล่อยมา
เพิ่นอยากได้เพิ่นอยากมา
ครับเพิ่นอยากได้
เพิ่นก็เสียมาไว้ทีละวัดทั้งนี้
ครับ มาถวายวัดป่าวังน้ำเย็น แดดก็ดีปู
งามอยู่มันเป็นมีขวัญมีนั่น ทั้งหลังนั่งนั่น โอ้อยู่ ก็แม่ว่าแม่นสิ แม่กับแม่ตัวไหนเลย งาม
ครับมีป้ายทะเบียนรถ
เนี่ยขวัญมันงามอยู่ทางทาง ทั้งหัวทั้งนั้นนี่มีขวัญ เพื่อนขวัญมันนี่คน เอ่อ มักแม่หายากช่วงช่วยนี่
ครับเพิ่นสิเอามาปล่อยแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็รออาจารย์อยู่อาจารย์บ่อยู่ครับอาจารย์ว่าบ่ายสองจังสิกลับมา นี่ล่ะปู่เพิ่นใจบุญใจกุศล เพิ่นก็ได้นำมาถวายวัด ป่าวังน้ำเย็น ครับเพิ่นไถ่ถอนมาราคาหมื่นกว่าบาท ครับเป็นกล้วยเผือกอายุประมาณปีกว่าๆนี่แหละครับ ครับ แต่ตอนนี้อาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นเพิ่นก็บ่อยู่ หลวงปู่ก็เลยต้องได้รอ จนว่าเพิ่นสิกลับมาพุ่นล่ะครับประมาณบ่ายสองนะครับเนาะ ครับนี่แหละเป็นสถานที่เจดีย์แห่งวัดป่าวังน้ำเย็น ครับที่สถานที่ที่หลวงปู่เพิ่นสิเอา ควายเผือกตัวนี้หรือว่ากระบือล่ะครับ ภาษากลางภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าควายเนาะครับเนาะ